สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Food Original Gopi โดยส่วนตัวนะได้ติดตามเพจอาหารของป้าข้างบ้านมาระยะหนึ่งแล้ว เห็นความพยายามอย่างมากที่จะสร้างอาหารประจำชาติของตัวเอง แต่ใช้วิธีการก๊อปและอาจจะดัดแปลงเพิ่มเติมอาหารของเพื่อนบ้านเสียมและเหวียน ซึ่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกไปแล้ว ไม่ใช่เฉพาะพวกคนในประเทศเขานะ แม้แต่ชนชาตินี้ที่อยู่ต่างประเทศก็เร่งทำกันอยู่ รูปทางขวาเป็นฝีมือของผู้แข่งขันมาสเตอร์เชฟออสเตรเลียวงเล็บ แต่นางไม่ได้ชนะนะ ตามนางใน IG น่ะ ที่ขำคือสาคูไส้หมูของนางน่ะ มีน้ำจิ้มด้วย วงเล็บสังเกตเครื่องหมายอะไรเอ่ยในรูป และที่ขำก้ากกว่านั้นก็คือ สังเกตมานานแล้วว่าชนชาตินี้ไม่มีความสามารถในการตั้งชื่อ ชื่อของว่างชนิดนี้จึงถูกเรียกว่าสาคูยัดไส้ จึงเกิดคำถามว่าคำว่ายัดไส้เป็นภาษาอะไรฟะ มันก็เหมือนขนมหวานของพวกเขาแหละ ขนมทุกอย่างถูกเรียกว่าเค้กหมด แม้แต่ลูกชุบของไทยที่ก็ถูกพวกเขาเคลม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าก๊อปแล้วทำชื่อให้คล้ายๆของไทย คนก็จะได้รู้จัก มันทำแบบนี้มาตลอดนั่นแหละ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ บางคนยังพูดขำๆดูอย่างห่อหมกน่ะ ที่มันก็ไทยเพื่อให้เป็นที่รู้จัก ประเทศขี้หมาของแท้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ดีแล้วที่มันตั้งชื่อแบบนี้น่ะ เพราะมันเองก็หาคำตอบไม่ได้ สุดท้ายไม่เปลี่ยนชื่อก็ต้องแต่งสตอรี่ใหม่ตามสันดานชั่วของพวกมัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสาคูก็ไม่เว้น อีกหน่อยน่ะ ปลาเห็ดทอดมันคงจะโดนเคลมตามเคย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่ใช้ชื่อเหมือนหรือคล้ายๆไทยก็ขายไม่ได้ ไม่มีใครรู้จัก มันก็เลยต้องใช้ชื่อคล้ายๆหรือเหมือนไทยเพื่อให้ขายได้และสะดวกในการเคลม ถ้าใช้ชื่อแตกต่างก็มีการตั้งคำถามและเปรียบเทียบอีก ถามหาที่มาที่ไปอีก ชื่อเขมรน่ะมันก็จะตอบไม่ได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เหมือนงาน Cambodia Festival ที่ญี่ปุ่น สินค้าที่เอาไปขายเช่นกระเป๋า กางเกงมวยไทย ขนมกรอบ ผลไม้อบแห้ง มาม่าคัพและอื่นๆ ก็มีคำว่า Made in Thailand ทั้งนั้น เขมรยังบอกว่า Product by Cambodia เลย วงเล็บ กางเกงมวยไทย ภาษาไทยชัดเจน กระเป๋าผ้าดิบเขียนรูปวัดอรุณมีข้อความ Made in Thailand ชัดเจนฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจากคลิปในงานน่ะมีกางเกงกุนขโมยขายไหมครับไม่ได้ดูคลิปเต็มถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่น่าจะมีครับผมดูจาก3คลิปถ้ามีน่ะก็น่าจะเห็นแล้วหรือเป็นไปได้ว่ากางเกงมวยไทยนั่นล่ะ ที่เขมรอาจจะอ้างว่าเป็นกางเกงกุนขแมร์เพราะคิดว่าชาวต่างชาติคงอ่านไม่ออก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ความยิ่งใหญ่จากในอดีตจนถึงปัจจุบันไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ไม่ต้องสงสัยนะจ๊ะที่คนไทยน่ะพูดภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสไม่เก่งเราก็มีภาษาของเราเองอยากจะพูดคุยกับใครเราก็ต้องภาษาไทยเข้าใจตรงกันนะจ๊ะ ซึ่งได้แนบภาพที่มีข้อความดังนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเคยตกเป็นอาณานิคมตะวันตก อินเดียเป็นอาณานิคมอังกฤษ เมียนมาเป็นอาณานิคมอังกฤษ ลาวเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส กัมพูชาเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส เวียดนามเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส มาเลเซียเป็นอาณานิคมอังกฤษ อินโดนีเซียเป็นอาณานิคมฮอลแลนด์ ฟิลิปปินส์เป็นอาณานิคมสเปนอเมริกา ส่วนแผ่นดินไทยนั้นเป็นไทย ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดเลย #บรรพชนไทย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเรื่องไม่เก่งภาษาอีกเรื่องเพราะคนอินโดคงพูดดัชไม่ได้กับคนฝั่งตะวันออกเราไม่เคยเห็นเขาพูดฝรั่งเศสกันสักคนฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แต่เสียดินแดนไป14ครั้งรวมๆกันดินแดนที่เสียไปใหญ่กว่าประเทศไทยตอนนี้และไม่มีวันได้กลับมาถัดมาครับคอมเมนต์ว่า แต่ที่ยังคงไว้คืออิสรภาพความเป็นไทยให้ลูกหลานอย่างเราๆทุกวันนี้ไงล่ะครับ มันช่วยไม่ได้เราไม่ใช่มหาอำนาจในขณะนั้นไม่ได้เติบโตเพื่อจะเป็นนักล่าอาณานิคมรอดมาได้หนึ่งเดียวด้วยกุศโลบายอันชาญฉลาดของกษัตริย์และบรรพชนไทย ควรจะสำนึกบุญคุณจะดีกว่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็แลกกับอิสรภาพไม่งั้นน่ะคุณผมคงได้เป็นส่วนหนึ่งของการปกครองพม่าลาวเขมรถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแลกกับการเป็นตัวตนที่มีจิตวิญญาณที่ยังเหลือ ของความเป็นสยาม ไม่ถูกครอบงำประเพณีกฎเกณฑ์ต่างๆจากประเทศอื่นและนี่คือไทยคล้ายๆตอนออกรบไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แม้นถูกตัดแขนตัดขาก็สู้ได้และยังไม่ตายถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าบางทีการเสียส่วนนั้นไปอาจจะเป็นผลดีมากกว่าการมีส่วนนั้นไว้ในปัจจุบันก็ได้นะครับถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าที่เสียไปก็เป็นดินแดน เมืองขึ้นความสำคัญน้อยกว่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เสียดินแดนไปแต่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นมันก็ยังดีกว่านะแต่เราน่ะจะไม่เสียไปอีกแล้วถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคนไทยควรจะหันมารักกันเองก่อน จำไว้เถอะไม่มีใครมารักบ้านคนอื่นฟรีๆค่ะ ชาตินิยมมันก็ถูกต้องแล้วนี่ ฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีอเมริกาหรือเยอรมันเขาก็ชอบชาตินิยม ไม่ว่าชาติไหนๆเขาก็ต้องเอาประเทศตัวเองก่อน ไหมคะมีแต่ประเทศไทยนี่แหละชอบทะเลาะกันเองน่ะ ก่อนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสุดท้ายแล้วต่างชาติก็มาแทรกแซงได้ง่ายๆ เรื่องทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เห็นเขมรเคลมชุดไทยด้วยการขอบคุณราชวงศ์ไทยที่ใส่ชุดเขมรฉันนี่ขำกรากเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าเสียดายไปเม้นไม่ได้มันบล็อกฉันนานแล้ว คำถามคือคนในราชวงศ์เขมรใส่ชุดแบบนี้ด้วยเหรอ ก็ว่าไม่เคลมยังไงให้ราชวงศ์เขมรต้องอับอายขนาดนี้ ชนชั้นสูงพยายามหนีประวัติเมืองประเทศสลาด และดำรงความสมถะอย่างชุดซัมปอตแล้วแต่ไพร่ฟ้าประชาเขมรยุคอินเทอร์เน็ตยังลากเข้าสู่สัญลักษณ์เมืองขึ้นสยามอยู่ได้ ถ้าคนเขมรยึดหลักการแต่งกายจากภาพถ่ายขาวดำที่เจ้านายเขมรนุ่งห่มสบายไปเมื่อราว100กว่าปีก่อนนั้น มันคือภาพเชื้อสายอดีตราชวงศ์เขมรผู้ภักดีต่อสยามในยุคภายใต้การปกครองของสยามสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นล้วนๆเขมรควรขอบคุณที่อยู่ภายใต้การปกครองของสยามไม่งั้นน่ะพวกแกคงได้เห็นภาพถ่ายขาวดำของเจ้านายเขมรนุ่งห่มชุดเอาหยาย แทนชุดสบายไทยไปแล้วจ้า การขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเมษายนที่ผ่านมาชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8ได้รับการเสนอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของกรุงเทพ ลำดับต่อไป คงเป็นการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ขั้นตอนการขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมต่อยูเนสโกไทยนั้น เรามักจะนำมรดกที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกชาติแล้วไปดำเนินการ คาดว่ากระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย น่าจะกำลังกรุยทางเตรียมนำข้อมูลชุดไทยพระราชทานทั้ง 8 ยื่นขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมต่อยูเนสโกเร็วๆนี้ เพื่อนบ้านคงมีหงอยอีกแน่ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าเขมรชอบสร้างเพจ หรือกลุ่มประจานประเทศเขมรเอง หารายได้ให้ต่างชาติได้ขำกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเห็นมีคลิปของ สำนักกัมพูชาออกมาเล่าเอง เรื่องของศิลปวัฒนธรรม แต่คนกัมพูชาไม่ยอมเชื่อ แต่เวลาฝั่งไทยถามหาหลักฐานเกี่ยวกับกัมพูชาเขมรกลับนำคลิปนักวิชาการ คนไทยน่ะมาโพสต์ให้ดู ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตลกนะ โพสต์ยังไงให้ดูไร้สมอง หล่อนมาขอบคุณราชินีไทยที่คิดประดิษฐ์ชุดไทยที่พวกหล่อนอยากได้จนตัวสั่น หล่อนน่ะแค่โง่หรือโคตรโง่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เอาจริงนะ โคตรเง่ามาจากไหนน่ะมันรู้ดี แต่ที่มันดึงดันคือมันต้องการเอาชนะไทย และดึงดันที่จะเคลมให้เราน่ะดูไม่ดีในสายตาชาวโลก แต่ขอโทษนะ คงจะมีแต่ไอ้พวกไม่มีสมองเท่านั้นแหละ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ